ก็ขายได้อยู่ Coffee เข้าเช้าแล้วมั้งวันนี้เนี่ยเข้า8 โมง มาแต่หัววัน
ไม่ครับวันนี้รับจ็อบ
พี่ทิพย์อะ
วันนี้พี่ทิพย์เขามาทำงานปกติ
เออ
ผมมารับจ็อบ
เข้าปกติของเขาอยู่แล้ววันจันทร์ถึงศุกร์
ผมมารับจ็อบบ้านเจ้านาย
อ๋อ รับพิเศษเนี่ย
ต้นไม้มันช้างมันโดนชนล้ม ดับต้นไม้
ไอ้ยะ
ต้นใหญ่ขนาดนี้ครับ มันดันล้มแบบง่ายๆเลย
โอ้ช้างเนาะ ไม่งั้นจะเรียกช้าง
ถึงว่าก็
อย่าให้มันไปตรงไหนราบเป็นป้าไป
ถึงว่ามันไปลากพวกลากซุงลากอะไรสบาย
ใช่ เอาแรงเยอะแต่เวลาเขาเป็นอะไรเขาก็รักษายากเขาตัวเขาใหญ่
ยาฉีดทีนึงนี่ไม่รู้ต้องฉีดเป็นลิตรอะ รักษา
ขยับเขยื้อนเจ็บไข้ได้ป่วยน่ะลำบาก น้ำหนักเยอะตัวใหญ่เห็นไหมเวลาเป็นแขนเป็นแข้งเป็นขาต้องนอน
ครับ
จะยกทีต้องใช้เครนเนาะ
ครับ
อืม อ่ะ อะไรฉันนึกว่าเธอไปถึงไหนกันแล้ว ตายละ
คุณนายเขาเลิกแวะร้าน
คุณนายอยู่ไหน ไม่ลงจากรถเลยนะ
เรื่อง สวย
แต่งตัวยังไม่ทันเลยฮะ ต้องแต่งบนรถ ยิ่งกว่าอยู่กรุงเทพนะมึง
เอาโกโก้หวานน้อยครับ
หวานน้อย ถุงเดียว
แล้วก็ ยังดี
ฉันอุตส่าห์ไม่มาตั้ง2 วันอย่ามาหากินแค่นั้นนะเครื่อง
เครื่อง
เครื่องมากเลย พี่ทิพย์บอกว่าเดี๋ยววัน ไหนวะ พฤหัสจะเอาผ้ามาฝากบอกพี่ทิพย์ฝนมันตกจะเก็บไม่ทันนะ กลัวฝนตกเก็บไม่ทันแล้วเราติดลูกค้า โอเคก็ขายดีอยู่นะ ขายได้เยอะอยู่ขายได้เสื้อเนี่ยกางเกงมันหาคนใส่ยากเนาะกางเกงนี่มันต้องไปซื้อแบบร้านที่มันหลายไซส์ โกโก้กับโอเลี้ยงยกล้อ เหมือนเดิม
นมเย็น ใส่ถุงนะครับน้ำเย็น
จ้ะ อุ้ย นมเย็นไม่ได้เด นมสดไม่มี
โอเค
นมสดไม่มียังไม่มาส่งเลย
เดี๋ยว คิดเมนูก่อน
คิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่ใจต้องนิ่ง เอาไอ้นี่ไหมเดี๋ยวเอานมหมีทำให้
ไม่เอา เอาโอเลี้ยง
เลี้ยง
ยกล้อ
ต้อง นั่นแหละถูกต้องละ มันกินหวานน้อยไง เกือบซวยไปกวาง
พี่คนนี้ทำไมแกหน้าคุ้นๆครับ พี่ที่ซื้อน้ำเมื่อกี้ ไม่เคยเห็น
เขาอยู่คนแถวบ้านเรานี่นะคนแถวกิโลเก้า
อ๋อ
ทำงานอยู่บ้านเห็ดอ่ะ เป็นช่างอยู่บ้านเห็ดเหลืออยู่คนเดียวเนี่ยผู้ชาย
ยังไม่กล้าทักเขากลัวทักผิด
ตัวทักผิดใช่ไหมเขาก็มองเธอแปลกๆนะ เขาก็มองเหมือนรู้จักกันไม่กล้าทักเหมือนกันนะดูแล้ว ไม่ว่าไอ้นี่ทำไมพอเห็นไอ้เจ้าโด่งมาซิเงียบๆวะ มึงรู้จักกันในทางที่ดีไหมเนี่ย
<laughs>
อ่ะกูถามก่อนว่ามึงเคยเป็นอะไรกันหรือเปล่าที่มัน
ไม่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 ผมไม่เคยมีเรื่องกับราวใครหรอก
เนี่ย ไอ้นี่มันสิแปลกๆ
แต่เขาน่ะมองเหมือนเอาเรื่อง
เออ หน้ามันเป็นอย่างนั้นเองหน้าตาไม่ยิ้ม
หน้าตาเยิ้มได้
เออ
แต่เหมือนเคยเห็นพี่เขาอ่ะผมไม่เคยมีเรื่องใครหรอกนะเพน
มันพูดไป ก็คนแถวนี้แหละมันก็คงจะไปโลตัสบ่อยมั้ง
น่าจะไปเคยซื้อโทรศัพท์กับผมหรือเปล่า
เออ เอาคนเราทำงานอยู่บ้านเห็ดอ่ะ นี่พักอยู่ทางนี้แหละทางกิโลเก้าทางอะไรเนี่ย
เพราะเมื่อก่อนก็มีเพื่อนแถวนี้เยอะอยู่
เอออ้าวมึงมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ไม่มีผมไม่มีพรรคมีพวกหรอกนะเพน
เป็นคนไม่มีใครคบ
ใช่ไม่ดีแล้ว
พูดกันลง คบแล้วมีเรื่องอย่าไปหาอย่างมี
ยิ่งมากคนยิ่งมากเรื่องเพื่อนมีคนสองคนก็พอแล้ว
ถูก ถูก
ไม่ต้องไปมีอะไรเยอะหรอก
ถ้าไม่มีความจำเป็นไม่มีอะไรสักคนก็ได้
ใช่ เพื่อนกินหาเมื่อไหร่ก็ได้นะ
เออเอาแต่คนที่เราทำงานด้วยก็พอ ส่วนใหญ่มันก็มาอยู่กับเราไม่ยากมายืนหรอกเป็นเพื่อนเราแต่ตอนยังไม่มีใครพอมันมีเมียมีผัวมีอะไรมันก็ไป
ใช่ ผมก็ทิ้งเราไปเนื้อ
เออ จะชวนมันไปเที่ยวสักทียังยากจนเหมือนตอนนั้นน่ะ เหมือนตอนเรานี่แหละพอเรามีครอบครัวเราก็จะแยกตัวออกมาเนาะ
ใช่
แต่ปกติเราก็ไม่ค่อยไปไหนกับเพื่อนอยู่แล้วนะเพื่อนถ้าเขาไม่ชวน
แต่อันนี้ก็พยายามปลีกตัวอยู่นะแต่ก็ยังปลีกไม่ได้หมดหรอกไม่เป็น
เออ ค่ะ
ไอ้กวาง มันก็ยังติดอยู่
มันเป็นหลอนนะไอเนี่ย มันหลอน
<laughs>
กวางอะหลอนต้องเที่ยว <laughs> เอาอะไรกับมันเดี๋ยวสักพักนึง เออเป็นคนติดกินติดเที่ยวมาแต่ไหนแต่ไรอะ สมัยมันอยู่กับไอ้บอมมันก็ตามไปเฝ้ากันอะ ไอ้กวางไปไอ้บอมก็ตามเฝ้า แล้วมันก็ยังเด็กอะเนาะตอนนั้นนะเนาะ
อายุน้อย
น้อยไป คิดอะไรมากไม่ได้
บอมก็ยังเป็นน้องผมเลยบอมรุ่นเดียวกันกับกวางหรือเปล่า
อืม คิดอะไรมากไม่ได้ก็ ใช้ชีวิตวัยรุ่นไปมีลูกก็ให้แม่เลี้ยง
คอยบอกคอยมันไป
อืม นานๆไปไม่เป็นไรหรอกวันนั้นก็ธรรมดา ไปกับเพื่อนน่ะ แต่ไม่ใช่เดือนนึงมึงไปเป็น10นี่เงินมึงไม่เหลือเลยนะ
นั่นแหละ ผมบอกมันเสมอว่าเลือกเอาจะเที่ยว สู้เจ็บตังค์ไปเที่ยวแบบพักผ่อนแบบ
เออเที่ยวพักผ่อน
ทะเลอะไรพวกเนี้ย
ไปทั้งบ้านลูกเต้าเรายังได้เที่ยวกับเราด้วยอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไป
อืม เที่ยวอย่างนี้มันก็หมดตังค์ไปวัน
มันเป็นเวลาแบบนั้นแล้วนะครอบครัว
บอกได้แต่บอกไม่ได้ทั้งหมดหรอก
แล้วเพลงก็เป็นแบบนั้น
อืม
ไปไหนก็ต้องเก็บตังค์ไปแต่ครอบครัวเรางงงง มีพ่อมีแม่เข้าไปด้วยได้ก็ให้เข้าไปด้วย อันนี้ของเรานี่พ่อแม่ไปด้วยไม่ได้ ย่าเขาก็ต้องดูลูกเขา
ลูกหลาน
เออลูกเขาน้องของ นักเก็ตนี่เขาเป็นดาวน์ซินโดรมไง
อ๋อ
ที่ว่ากระเพาะใหม่ที่เสีย
ครับ
เขาก็ต้องเฝ้าดูกันตลอด24 ชั่วโมงเขาทิ้งกันไม่ได้
ถ้าเป็นดาวมันยาก
อืมจะเป็นดาวเขาเดินเหินเขาก็ยาก เดินไม่ได้พูดง่าย
ผมก็เคย มีลูกคนหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นยังไม่พร้อมมันแท้งอ่ะ
ๆยังเด็กอยู่
แต่ว่าอายุก็20กว่าแล้วนะเป็น
โอ้
23 24แล้ว
อันนี้ก็ดูแลตัวเองได้แล้ว
อืม
มาหากันไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเพราะว่ามันแท้งอ่ะ
อืม
แท้ง
แข็ง อืมเออหลุดไปแล้ว
ก็เลยเป็นเวรกรรมผมหรือเปล่านะผมไม่รู้
ไม่เกี่ยวแล้ว เราไม่ได้เคยคิดชั่วเราไม่ได้คิดอยากจะฆ่าเขา หรือตอนนั้นทำออกเอาออกเนี่ย
คือเอาตรงพูดตรงคือแบบ
อืม
มันยังไม่พร้อมหลายๆอย่างในเป็น
เออ
ฝั่งนู้นเขาก็ไม่พร้อม
เราก็ไม่พร้อม ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้จบ
แต่ว่ามันยังไม่เป็นตัว เป็นแบบก้อนเลือด
เออ คนละแล้วก็แล้วไปแล้วเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นกันแสดงว่าเขาไม่ได้วุ่นวายกับเราแล้ว
แต่ทุกวันนี้ก็ทำบุญให้เขาเรื่อย
เออเขาไม่ได้วุ่นวายกับเราหรอกถ้าเรายังเราดีขึ้นทุกวันเนี่ย
ยังเด็ก คิดอะไรน้อยไป
เออ ไอเด็กน้อยบ้าน